ศูนย์นะครับ อี จัดแล้วจัดไหล ไหล อยู่อยู่ ชวดไปโอ้อยู่ นิดเดียว ชวดไปโอ้อยู่ นิดเดียวครับ โอเค ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผม อ๋อเมื่อกี้ฟาวล์นะครับ นะ อ่าสองต่อศูนย์ครับแต้มไหลนะครับผม สองต่อหนึ่งครับผมโอ้เสิร์ฟดีนะ
สามศูนย์
โอ้สามศูนย์แล้วนะครับ ตุนสกอร์ไว้แล้ว เอ บี เอส อย่างเดียวครับตอนนี้ เออ สี่ว่ะ จุดไป นี่ <laughs> ห้าศูนย์นะครับผม อ่าโอ้ หกศูนย์นะครับผม อ่าหกต่อศูนย์นะครับ อี จัดแล้วจัดไหล อยู่อยู่ อ่าได้หนึ่งแล้วนะครับ หนึ่งต่อหกครับ โอ้ออกไหลไปเนี่ย เจ็ดต่อหนึ่งครับ เอา แปดต่อหนึ่งครับผม อ่าเปิดได้นิดเดียวเก้าต่อหนึ่งครับ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> เอาสิบต่อหนึ่งครับผม อ่าจวดจวดจวด เนี่ย สิบไป ลง สอง ต่อศูนย์นะครับ ต่อศูนย์นะครับ จื้อ เรียบร้อยครับ หนึ่งสองครับผม สิบเอ็ดต่อสองครับ เออ ออกครับผมสองเหมียน แต่ไม่เท่าครับ
หมุนมาเนี่ย
ได้ จัดไป <laughs> สาม สองครับ โอ้ สี่สองครับผม โอ้นอกรอบแล้วฮะ สิบสี่ต่อสองครับผม นี่ไง เออโอ้โห ห้าแล้วห้าสองครับผม อ้าว ออกครับผมหก สอง หกสองหกสองครับ สิบหกต่อ ต่อสองครับผมโอ้ยโอ้ โอ้ สามต่อ โอ้แจกแต้มอยู่พอดีนะ
แรงได้แต้ม
จวด โอ้ได้อยู่ อืม เออ เก้า อ้าว แมตช์พอยต์ครับผม ส่งแขกครับ เนี่ยเออส่งตัวเองแล้ว <laughs> อ่า <laughs> จัดไป เออ